โลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ใครที่สามารถหาเงินเก่ง ย่อมมีความได้เปรียบในแทบทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอิสระทางการเงิน ความมั่นคงของครอบครัว หรือแม้กระทั่งการเลือกใช้ชีวิตตามแบบที่ตัวเองต้องการ หลายคนใฝ่ฝันอยากเป็นคนหาเงินเก่ง แต่กลับยังติดกับดักการทำงานแบบเดิมๆ ทำงานหนักแต่เงินไม่พอ ใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับการแลกแรงกายแรงใจ เพื่อเงินก้อนเล็กๆ โดยไม่รู้เลยว่ามีวิธีคิดและวิธีทำที่สามารถเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเครื่องจักรทำเงินได้จริง การเป็นเครื่องจักรทำเงินไม่ได้หมายความว่า คุณต้องทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน หรือทุ่มเทชีวิตทั้งหมดให้กับการวิ่งไล่ตามเงิน แต่แท้จริงแล้วมันคือการสร้างระบบในตัวเองที่ทำให้เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนเครื่องจักรที่เดินได้เองไม่หยุดหย่อน คุณจะทำงานน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น คุณจะใช้พลังความคิดและการวางแผน แทนที่จะใช้แรงเพียงอย่างเดียว และคุณจะเรียนรู้วิธีทำให้เวลา ทักษะและโอกาส กลายเป็นเครื่องมือผลิตเงินแทนคุณ ลองคิดดูสิว่า ถ้าวันหนึ่งคุณสามารถสร้างรายได้ที่ต่อเนื่อง แม้ในเวลาที่คุณนอนหลับหรือพักผ่อน คุณจะมีความสุขแค่ไหน นี่คือสิ่งที่คนจำนวนหนึ่งในโลกทำได้จริง พวกเขาไม่ได้มีเวทมนต์หรือโชคช่วย แต่พวกเขารู้เคล็ดลับบางอย่าง ที่ทำให้ตัวเองหางานได้เก่งกว่าใคร ความลับเหล่านี้คือสิ่งที่คุณสามารถเรียนรู้และทำตามได้ หากคุณเข้าใจหลักการ และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ในบทความนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทีละขั้นตอนของการปั้นตัวเองให้กลายเป็นเครื่องจักรทำเงิน ไม่ว่าจะเป็นการปรับทัศนคติ การลงทุนในทักษะ การบริหารเวลา ไปจนถึงการสร้างระบบรายได้ที่ทำงานแทนคุณ ทุกข้อคือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนจากการเป็นคนทำงานหนักเพื่อเงิน ไปสู่การเป็นคนที่เงินทำงานแทน และเมื่อถึงจุดนั้น คุณจะค้นพบความหมายที่แท้จริงของคำว่าอิสระทางการเงิน หนึ่ง ปรับทัศนคติเรื่องเงินให้ถูกต้อง การเป็นเครื่องจักรทำเงินไม่ได้เริ่มต้นจากการมีเงินทุนก้อนโต หรือการได้โอกาสที่พิเศษเหนือใคร แต่จุดเริ่มต้นจริงๆ อยู่ที่ความคิดของคุณที่มีต่อเงิน หากมองเงินผิดตั้งแต่ต้น ต่อให้คุณมีรายได้สูงแค่ไหน สุดท้ายเงินก็จะไหลออกไปหมด แต่ถ้าคุณมีทัศนคติที่ถูกต้อง เงินไม่เพียงแต่จะไหลเข้ามา แต่ยังงอกเงยและอยู่กับคุณได้อย่างมั่นคง หลายคนเติบโตมาพร้อมความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับเงิน เช่น เงินคือรากเหง้าของความชั่วร้าย หรือการหาเงินเยอะๆ ต้องเป็นคนเห็นแก่ตัว ความคิดเหล่านี้ทำให้คนจำนวนมากผลักเงินออกจากชีวิตโดยไม่รู้ตัว เพราะในจิตใต้สำนึกพวกเขารู้สึกผิด หรือไม่สบายใจเวลามีเงินมาก แต่ในความจริง เงินก็เพียงเป็นเครื่องมือ เครื่องมือที่ดีหรือร้าย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันอย่างไร ถ้าใช้เพื่อสร้างคุณค่า สร้างความสุข และช่วยเหลือผู้อื่น เงินก็คือพลังงานบวกที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้ การปรับทัศนคติเรื่องเงินให้ถูกต้อง เริ่มจากการยอมรับว่า เงินคือสิ่งจำเป็น ไม่ใช่สิ่งน่าอายที่จะพูดถึง และไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง คนที่หาเงินเก่งทุกคนล้วนมีทัศนคติว่าเงินคือเพื่อนคู่คิด พวกเขาเห็นคุณค่าในมัน เคารพมัน และรู้วิธีทำให้มันเติบโต ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขามองว่าเงินคือผลลัพธ์ของคุณค่าที่ตนเองมอบให้กับโลก อยากได้เงินมากขึ้น ก็ต้องสร้างคุณค่ามากขึ้น ไม่ใช่เอาแต่หวังพึ่งโชคหรือพรสวรรค์ เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดต่อเงิน คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเงินเปลี่ยนไป คุณจะไม่รู้สึกผิดเวลาทำรายได้เพิ่มขึ้น คุณจะไม่รู้สึกว่าการร่ำรวยคือเรื่องผิดบาป แต่คุณจะรู้สึกภูมิใจที่สามารถใช้ความสามารถของตัวเอง สร้างมูลค่าและรับผลตอบแทนกลับมา ทัศนคติที่ถูกต้องนี้จะเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้เครื่องจักรทำเงินในตัวคุณเดินต่อไปได้อย่างไม่สะดุด สอง ลงทุนในทักษะที่ตลาดต้องการ ถ้าอยากปั้นตัวเองให้เป็นเครื่องจักรทำเงิน สิ่งสำคัญที่สุดคือการลงทุนในทักษะของตัวเอง เพราะทักษะคือสินทรัพย์ที่ไม่มีใครแย่งคุณไปได้ ยิ่งคุณมีทักษะที่ตลาดต้องการมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีมูลค่ามากขึ้น และเงินก็จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนเครื่องจักรที่ไม่เคยหยุดทำงาน หลายคนพลาดตรงที่ใช้เวลาเกือบทั้งหมดไปกับการทำงานซ้ำๆที่ไม่พัฒนาตัวเองเลย ทำให้รายได้ของพวกเขาหยุดนิ่ง เพราะสิ่งที่ทำอยู่นั้น ตลาดไม่ได้เห็นว่ามีคุณค่าเพิ่มขึ้น แต่คนที่หาเงินเก่งจริงๆ จะไม่หยุดอยู่กับที่ พวกเขามองหาทักษะใหม่ๆ ที่สามารถต่อยอดได้ และเรียนรู้ตลอดเวลา เช่นทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง การตลาดออนไลน์ การลงทุน การใช้เทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งการสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดผู้คน สิ่งเหล่านี้คือทักษะที่ทำเงินได้จริงในโลกยุคใหม่ การลงทุนในทักษะยังมีความพิเศษตรงที่ มันเป็นการลงทุนที่งอกเงยแบบทวีคูณ สมมติคุณเรียนรู้การสื่อสารที่ดีขึ้น นอกจากจะช่วยเรื่องการทำงานโดยตรงแล้ว ยังช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ ขยายเครือข่าย และทำให้คุณเข้าถึงโอกาสใหม่ๆได้เร็วขึ้น ทักษะเดียวจึงสามารถสร้างผลลัพธ์หลายด้าน และกลายเป็นแหล่งรายได้ไม่รู้จบ อย่าลืมว่าโลกเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทักษะที่เคยมีค่ามากในอดีต อาจไร้ค่าในวันนี้ ดังนั้น เครื่องจักรทำเงินที่แท้จริงต้องไม่หยุดอัปเกรดตัวเอง คุณต้องถามตัวเองเสมอว่า ตอนนี้ตลาดต้องการอะไร และเรามีทักษะนั้นแล้วหรือยัง ถ้ายังจงเร่งลงทุนทั้งเวลาและทรัพยากรเพื่อเรียนรู้ เพราะเมื่อคุณมีทักษะที่ตรงกับความต้องการ คุณจะไม่ต้องวิ่งตามเงิน แต่เงินจะวิ่งเข้าหาคุณเอง สาม. ใช้เวลาให้คุ้มเหมือนสินทรัพย์ เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในชีวิต มันเป็นสิ่งเดียวที่ทุกคนมีอย่างเท่าเทียมกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน คุณมีเวลาเท่ากับคนอื่น แต่สิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์ต่างกันมหาศาลคือ วิธีที่คุณใช้เวลา คนที่ยังติดอยู่กับการใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดมูลค่า ย่อมยากที่จะปั้นตัวเองให้กลายเป็นเครื่องจักรทำเงินได้ ถ้าคุณมองเวลาเป็นเพียงสิ่งที่ไหลผ่านไปวันๆ คุณจะปล่อยให้มันสูญเปล่า แต่ถ้าคุณมองเวลาเป็นสินทรัพย์ คุณจะจัดการมันเหมือนการลงทุน ทุกชั่วโมงที่คุณใช้ไปต้องคุ้มค่า และสร้างผลลัพธ์บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะใหม่ การสร้างรายได้ การดูแลสุขภาพเพื่อทำงานได้ยาวนาน หรือแม้แต่การพักผ่อนที่มีคุณภาพ เพื่อเพิ่มพลังในวันต่อไป ทุกกิจกรรมล้วนต้องถูกมองว่าเป็นการลงทุนในอนาคต เครื่องจักรทำเงินตัวจริง รู้จักใช้เวลาอย่างชาญฉลาด พวกเขาไม่ยอมให้กิจกรรมที่ไม่สร้างมูลค่าเข้ามากินเวลาชีวิต เช่นการเสพสื่อที่ไม่เกิดประโยชน์ การนั่งบ่นหรือการผัดวันประกันพรุ่ง แต่เลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่มีผลลัพธ์ต่อเป้าหมาย พวกเขาอาจแบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปเรียนรู้ ลงทุน ขยายธุรกิจ หรือสร้างเครือข่าย และรู้วิธีจัดลำดับความสำคัญ เพื่อไม่ให้เวลาถูกใช้ไปกับเรื่องเล็กน้อย อีกสิ่งสำคัญคือ การมองเวลาในเชิงทวีคูณ หมายความว่าคุณควรใช้เวลาไปกับสิ่งที่สร้างผลตอบแทนได้หลายชั้น เช่นการสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล คอนเทนต์ออนไลน์ หรือธุรกิจที่สามารถทำงานแทนคุณได้ในอนาคต แทนที่จะใช้เวลาทำงานแลกเงินแบบครั้งต่อครั้ง เมื่อคุณเริ่มปฏิบัติกับเวลาเหมือนสินทรัพย์ คุณจะเลิกมองมันเป็นสิ่งที่สูญเปล่า และเริ่มเห็นคุณค่าในทุกนาทีที่ผ่านไป นี่คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เครื่องจักรทำเงินในตัวคุณทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพสูงสุด สี่. มองหาโอกาสสร้างระบบไม่ใช่แค่ทำงาน สิ่งที่ทำให้คนทั่วไปกับคนที่เป็นเครื่องจักรทำเงิน แตกต่างกันอย่างชัดเจนคือวิธีคิดเรื่องการทำงาน คนทั่วไปมักเชื่อว่า ถ้าอยากได้เงินมากขึ้นก็ต้องทำงานหนักขึ้น เพิ่มชั่วโมงการทำงานให้มากขึ้น แต่แนวทางนี้มีขีดจำกัด เพราะเวลาและพลังของเรามีจำกัด คุณไม่สามารถทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันได้ตลอดไป และยิ่งทำงานหนักเกินไป สุขภาพและคุณภาพชีวิตก็จะยิ่งถดถอย ในทางกลับกัน คนที่เป็นเครื่องจักรทำเงิน จะไม่หยุดที่การทำงานแลกเงิน แต่จะมองหาโอกาสในการสร้างระบบที่ทำงานแทนตัวเอง พวกเขาเข้าใจว่าการหาเงินที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของการลงแรงเพิ่ม แต่เป็นเรื่องของการสร้างกระบวนการที่ทำให้เงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องใช้แรงกายมากเท่าเดิม
การสร้างระบบนี้มีหลายวิธี เช่นการลงทุนที่สร้างกระแสเงินสดอย่างอสังหาริมทรัพย์ หุ้นที่จ่ายปันผล หรือธุรกิจที่สามารถเดินได้เอง แม้เจ้าของไม่อยู่ นอกจากนี้ยังรวมถึงการใช้เทคโนโลยีมาช่วย เช่นการสร้างคอนเทนต์ดิจิทัลที่ทำรายได้ซ้ำ การใช้ระบบอัตโนมัติในการขายสินค้าออนไลน์ หรือการสร้างทีมงานที่แข็งแกร่งเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจแทน หัวใจสำคัญคือ คุณต้องเปลี่ยนจากการถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะหาเงินยังไง ไปเป็น วันนี้ฉันจะสร้างระบบอะไรที่ทำให้เงินเข้ามาเรื่อยๆ ในอนาคต เพราะเครื่องจักรทำเงินไม่ใช่การทำงานแบบวันต่อวัน แต่มันคือการวางโครงสร้างที่ทำงานได้เองและต่อเนื่อง เมื่อคุณเริ่มมองหาโอกาสและสร้างระบบ คุณจะค้นพบว่ารายได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาที่คุณใช้ แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของระบบที่คุณสร้างขึ้น ยิ่งระบบแข็งแรงและขยายได้มากเท่าไหร่ เครื่องจักรทำเงินของคุณก็จะทรงพลัง และพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ห้า บริหารความเสี่ยงไม่ใช่หนีความเสี่ยง ความเสี่ยงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในทุกการหาเงิน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การทำธุรกิจ หรือแม้แต่การทำงานประจำก็มีความเสี่ยงเช่นกัน เช่นเสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้าง เศรษฐกิจตกต่ำ หรือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี คนจำนวนมากพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ด้วยการเลือกเส้นทางที่ดูปลอดภัยที่สุด แต่ผลลัพธ์คือพวกเขามักไม่สามารถก้าวไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงได้ เพราะความมั่งคั่งเกิดขึ้นตรงที่คนอื่นกลัว แต่คุณกล้าบริหารมัน คนที่เป็นเครื่องจักรทำเงินจะไม่วิ่งหนีความเสี่ยง แต่เลือกเผชิญหน้ามันอย่างมีสติและกลยุทธ์ พวกเขาเข้าใจว่าความเสี่ยงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่คอยสอนบทเรียนสำคัญ และหากเรียนรู้ที่จะควบคุมมัน ก็สามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ได้ วิธีบริหารความเสี่ยงเริ่มจากการประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ รู้จักหาข้อมูลให้เพียงพอ ไม่ลงทุนหรือทำอะไรเพียงเพราะตามกระแส จากนั้นต้องรู้จักกระจายความเสี่ยง ไม่เอาเงินหรือทรัพยากรทั้งหมดไปวางไว้ที่เดียว เช่น หากลงทุนควรกระจายไปในหลายสินทรัพย์ ถ้าทำธุรกิจควรมีแหล่งรายได้มากกว่าหนึ่ง เพื่อไม่ให้ทุกอย่างพังทลายเพียงเพราะปัญหาเดียว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการเตรียมแผนสำรอง เครื่องจักรทำเงินจะไม่พึ่งดวงหรือความหวังลมๆแล้งๆ แต่พวกเขาจะคิดล่วงหน้าเสมอว่า ถ้าเหตุการณ์ไม่เป็นไปตามคาด จะรับมืออย่างไร สิ่งนี้ช่วยลดผลกระทบ และทำให้พวกเขายืนหยัดได้ แม้ในเวลาที่สถานการณ์ยากลำบาก จำไว้ว่าความเสี่ยงไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัว แต่เป็นสิ่งที่ควรเรียนรู้จะใช้มันให้เป็นประโยชน์ คนที่มั่งคั่งที่สุดในโลก ล้วนผ่านการรับมือกับความเสี่ยงนับครั้งไม่ถ้วน และทุกครั้งที่จัดการได้ พวกเขาจะเติบโต แข็งแกร่ง และเข้าใกล้เป้าหมายทางการเงินมากขึ้น
หก สร้างเครือข่ายคนเก่ง การเป็นเครื่องจักรทำเงิน ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองเพียงลำพัง ตรงกันข้าม สิ่งที่ทำให้ใครสักคนสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด มักมาจากเครือข่ายที่เขามีอยู่รอบตัว คนที่หาเงินเก่งจริง ๆ มักมี connection ที่แข็งแรง รายล้อมด้วยคนเก่ง คนคิดบวก และคนที่มีทรัพยากร หรือความรู้ที่แตกต่างจากตัวเอง เครือข่ายเหล่านี้เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้เครื่องจักรทำเงินทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เครือข่ายที่ดีไม่ใช่การรู้จักคนเยอะอย่างผิวเผิน แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพและจริงใจ การมีคนเก่งอยู่รอบตัว ช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสที่คุณอาจไม่เคยคิดถึงมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจมีไอเดียธุรกิจ แต่ขาดทักษะด้านการตลาด ถ้าคุณมีเพื่อนหรือพันธมิตรที่เชี่ยวชาญด้านนี้ เขาสามารถเข้ามาเติมเต็ม และทำให้ไอเดียของคุณเติบโตได้จริง นอกจากนี้ เครือข่ายยังช่วยให้คุณเข้าถึงทรัพยากรที่คุณไม่มี เช่น เงินทุน ข้อมูลเชิงลึก หรือแม้แต่การแนะนำให้คุณได้รู้จักกับคนสำคัญในวงการต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถหาได้จากการทำงานหนักคนเดียว การลงทุนลงแรงเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีคุณภาพ จึงเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของคนที่อยากปั้นตัวเองให้เป็นเครื่องจักรทำเงิน การสร้างเครือข่ายไม่ได้หมายถึงการหวังผลประโยชน์ฝ่ายเดียว แต่คือการให้และรับอย่างสมดุล ยิ่งคุณสามารถช่วยเหลือ หรือสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะได้รับการตอบแทนกลับมาก็ยิ่งสูงเท่านั้น ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงเกิดจากความจริงใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การเสแสร้งเพื่อหวังผล เมื่อคุณมีเครือข่ายที่ดี คุณจะไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องเดินบนเส้นทางการเงินเพียงลำพัง แต่คุณจะมีพันธมิตร มีแรงบันดาลใจ และมีคนที่พร้อมช่วยผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่าที่คุณคิดไว้เองหลายเท่า เจ็ด ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และไม่หยุดพัฒนา แม้คุณจะมีความคิดถูกต้อง ทักษะที่ตลาดต้องการ เวลา ระบบการทำงานและเครือข่ายที่แข็งแรง แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นเพียงแนวคิด หรือแผนการบนกระดาษเท่านั้น การลงมือทำสม่ำเสมอ คือคุณสมบัติสำคัญที่สุดที่แยกคนทั่วไปออกจากคนที่เป็นเครื่องจักรทำเงิน คนที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่องทุกวัน การลงมือทำไม่จำเป็นต้องใหญ่หรือซับซ้อน แต่ต้องทำจริงและทำต่อเนื่อง เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ทุกวัน การพัฒนาธุรกิจทีละขั้น การทำคอนเทนต์ หรือสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ซ้ำ การทำแบบนี้ต่อเนื่องแม้ในวันที่เหนื่อยหรือท้อ จะช่วยสะสมความก้าวหน้าอย่างมหาศาลเมื่อเวลาผ่านไป อีกสิ่งสำคัญคือการไม่หยุดพัฒนา เครื่องจักรทำเงินตัวจริง จะประเมินผลการทำงานของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ วิเคราะห์ว่าอะไรได้ผล อะไรไม่ได้ผล และปรับปรุงให้ดีขึ้น คนเหล่านี้เรียนรู้จากความล้มเหลว ไม่มองว่าการล้มเหลวคือความผิดพลาด แต่คือโอกาสในการปรับปรุงให้แข็งแรงกว่าเดิม ทุกครั้งที่พวกเขาเจออุปสรรค จะนำบทเรียนเหล่านั้นมาพัฒนาตนเอง จนระบบทำเงินของพวกเขาเสถียรและทรงพลังมากขึ้น การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และไม่หยุดพัฒนา ยังสร้างความน่าเชื่อถือ และภาพลักษณ์ที่แข็งแรงต่อผู้อื่น คนที่เห็นคุณทำสิ่งที่มีคุณค่าอย่างต่อเนื่อง ย่อมเชื่อมั่นและไว้วางใจในความสามารถของคุณ ซึ่งสิ่งนี้เองสามารถสร้างโอกาสทางธุรกิจ และความร่วมมือใหม่ๆ ที่นำไปสู่รายได้เพิ่มขึ้นได้ สุดท้าย ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการสะสมความพยายาม ความรู้ และความคิดเชิงบวกอย่างต่อเนื่อง การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และไม่หยุดพัฒนา คือหัวใจของเครื่องจักรทำเงิน ที่จะทำให้คุณสร้างรายได้อย่างมั่นคง และต่อเนื่องในระยะยาว บทสรุปของเรื่องราวนี้ การปั้นตัวเองให้เป็นเครื่องจักรทำเงิน ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์หรือโชคชะตา แต่เป็นกระบวนการที่เริ่มจากตัวคุณเอง ตั้งแต่การปรับทัศนคติเรื่องเงินให้ถูกต้อง การลงทุนในทักษะที่ตลาดต้องการ การบริหารเวลาอย่างคุ้มค่า การสร้างระบบรายได้ที่ทำงานแทนตัวเอง การบริหารความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด การสร้างเครือข่ายคนเก่งรอบตัว และการลงมือทำอย่างต่อเนื่องพร้อมพัฒนาไม่หยุด ทุกขั้นตอนล้วนเป็นส่วนประกอบสำคัญ ที่จะทำให้คุณเป็นเครื่องจักรทำเงินอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมอย่างยั่งยืน ไม่ใช่เพียงแค่ทำตามเทคนิคชั่วคราวชั่วคราว คนที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่า เงินเป็นผลลัพธ์ของคุณค่าที่ตนเองสร้างให้กับโลก ยิ่งคุณสร้างคุณค่ามาก เงินก็ยิ่งไหลเข้ามามาก การลงทุนในตัวเองทางด้านทักษะ เวลาและความสัมพันธ์ คือรากฐานที่มั่นคงที่สุดสำหรับการเติบโตทางการเงิน นอกจากนี้ การมองหาโอกาส และสร้างระบบทำให้คุณไม่ต้องทำงานหนักเพื่อเงินตลอดเวลา แต่ให้เงินและทรัพยากรทำงานแทนคุณ การบริหารความเสี่ยงช่วยป้องกันไม่ให้ความพยายามและทรัพยากร ถูกทำลายโดยเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ส่วนการสร้างเครือข่ายคนเก่ง จะช่วยเพิ่มโอกาส เปิดประตูให้คุณเข้าถึงทรัพยากร และแนวคิดใหม่ๆ ที่คุณอาจไม่เห็นด้วยตัวเอง สุดท้าย การลงมือทำอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดพัฒนา คือสิ่งที่จะเปลี่ยนคุณจากคนธรรมดา ให้เป็นเครื่องจักรทำเงินอย่างแท้จริง การทำต่อเนื่องแม้ในวันที่เหน็ดเหนื่อย การเรียนรู้จากความล้มเหลว และการปรับปรุงระบบอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้คุณสะสมผลลัพธ์เชิงบวกอย่างมหาศาลเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเห็นว่ารายได้และความมั่งคั่งของคุณ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากกระบวนการและความพยายามที่ชัดเจน หากคุณอยากเปลี่ยนชีวิตและสร้างอิสรภาพทางการเงิน บทเรียนทั้งหมดนี้ไม่ได้มีค่าแค่การอ่าน แต่ต้องลงมือทำจริง ตั้งเป้าหมาย วางแผน และสานต่อความพยายามทุกวัน ใช้ความรู้ ทักษะและเครือข่ายของคุณให้เต็มประสิทธิภาพ และอย่าหยุดพัฒนา ความมั่งคั่งไม่ใช่เพียงเรื่องของเงิน แต่เป็นเรื่องของการสร้างชีวิตที่คุณอยากมี และเมื่อคุณปฏิบัติตามแนวทางนี้ เครื่องจักรทำเงินในตัวคุณจะเริ่มทำงาน และเงินก็จะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องวิ่งไล่ตามอีกต่อไป แต่เป็นพลังงานที่หมุนเวียนเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง